เท่านั้น เช่นเดียวกับฉายาดาวดับจากผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาเพราะไม่ให้ความสำคัญกับการประชุมสภาจากการมอบหมายให้รัฐมนตรีชี้แจงแทนบ่อยครั้ง ส่วนรัฐบาลได้ฉายาทักษิณส่วนหน้าเพราะไม่สามารถสลัดภาพว่ามีพันตำรวจโททักษิณอยู่เบื้องหลังได้ ขณะที่ผู้นำฝ่ายค้านก็ไม่รอดพ้นฉายาหล่อดีเลที่เสนอแนะวิธีแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับรัฐบาลชุดนี้แต่ไม่สามารถทำได้ในยุครัฐบาลประชาธิปัตย์
ก็เหมือนเราเขียนข่าววิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์แต่อันนี้มันเป็นรูปแบบหนึ่งเป็นฉายา
ข่าว
ใช่ไหมการทำงาน1 ปีแล้วสะท้อนออกมาระดมความเห็นกว่าจะออกมาได้เนี่ยประชุมกัน 3-4 รอบนักข่าวทำเนียบส่วนใหญ่ต้องถกเถียงแลกเปลี่ยนเอาเหตุผลมาว่ากันใช่ไหมกว่าจะออกมาได้เนี่ยแสดงว่าก็เป็นมุมมองของนักข่าวที่มาจากการระดมสมองที่ตกผลึกแล้ว แล้วก็มาเขียนออกมาได้ 4-5 บรรทัดต่อคนเนี่ยแสดงว่ามันไม่ใช่มีใครจะมาเอาอคติส่วนตัวมาใส่หรือเอาความเห็นส่วนตัวมาชี้นำได้คือนักข่าวทำเนียบทุกคนมีเสรีภาพเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นรุ่นอาวุโสรุ่นนักข่าวรุ่นใหม่
อดีตผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลย้ำว่าฉายาที่ได้รับทุกปีอาจจะฟังดูขำขันแต่หากพิจารณาเหตุผลประกอบจะพบว่านี่คือมุมมองของคนใกล้ชิดฝ่ายการเมืองมากที่สุดทำให้ความเห็นแตกต่างไปจากนักวิชาการหรือภาคประชาชน หรือมองอีกแง่หนึ่งก็คือความหวังดีในฐานะเพื่อนร่วมงานระหว่างสื่อมวลชนกับนักการเมืองที่ต่างก็ต้องทำหน้าที่และบางครั้งต้องพึ่งพาอาศัยกันในสายงานด้วยวราวิชิมณี ThaiPBS รายงาน
วันพรุ่งนี้ครบรอบ 1 ปีอุบัติเหตุบนทางยกระดับดอนเมืองโทเวที่มีผู้เสียชีวิตไป 9 คนและบาดเจ็บ 5 คนนะคะ ญาติของผู้เสียชีวิตเตรียมที่จะทำบุญณจุดเกิดเหตุเวลา 10 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้ ขณะที่วันนี้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แถลงความคืบหน้านะคะว่าเบื้องต้นคดีอาญายังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลเยาวชนและครอบครัวกลางค่ะ ขณะที่คดีแพ่งได้ยื่นฟ้องเพื่อให้เยาวชนและครอบครัวร่วมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด 13 คดีค่ะ
9 คนแล้วก็บาดเจ็บอีก 5 คน แล้วก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับ เป็นทนายความที่ดูแลคดีนี้อยู่นะครับ คุณวิรศักดิ์ทับขวางนะครับ
คณะกรรมการกฎหมายเพื่อดูแลคดีที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุบนทางด่วนโทเวคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ออกมาแถลงความคืบหน้าในคดีในการเป็นตัวแทนญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บว่าคณะกรรมการร่วมกับทนายความของทางมหาวิทยาลัยได้ยื่นฟ้องต่อเยาวชนผู้กระทำความผิดทั้งในคดีแพ่งและคดีอาญาซึ่งคดีอาญาอัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง2ข้อหาคือขับรถโดยประมาทและข้อหาใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับขี่รถยนต์และทางคณะกรรมการได้ยื่นขอเป็นโจทก์ร่วมในคดีดังกล่าวซึ่งศาลได้อนุญาตนอกจากนี้คดีนี้มีกำหนดจะเสร็จสิ้นการสืบพยานโจทก์และจำเลยภายในเดือนธันวาคมปี 2554 นี้แต่จากปัญหาอุทกภัยทำให้ต้องเลื่อนออกไปซึ่งจะแล้วเสร็จช่วงเดือนธันวาคมปี 2555 แต่จำเลยได้ยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีลับหลังโดยอ้างว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีและจำเลยมีทนายความทำหน้าที่จึงขอไม่มาฟังการพิจารณาและสืบพยานซึ่งศาลมีคำสั่งอนุญาตตามที่ร้องขอส่วนข้อหาตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่จะให้ดำเนินคดีกับผู้ปกครอง
ส่วนคดีอาญาแยกเป็นสองประเภท
อยู่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวนและอัยการ
คดีที่ดำเนินกับผู้ต้องหาเยาวชนที่เป็นเด็กเนี่ยนะครับ ก็เป็นผู้ก่อเหตุอันนั้นในฐานะที่เป็นจำเลยนะครับ ในขณะผู้ปกครองเนี่ยเป็นการดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ในลักษณะของการละเลยนะครับ แล้วก็ไม่ดูแลจนทำให้เยาวชนเนี่ยไปก่อเหตุอันตรายนะครับอันนั้นทางธรรมศาสตร์เราได้ดำเนินการกล่าวโทษนะครับ ต่อพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุในครั้งนี้
ในส่วนของคดีแพ่งคณะกรรมการยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งจำนวน 13 คดีโดยฟ้องบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ต้องร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายทั้งเยาวชนที่ขับขี่รถผู้ปกครองผู้ให้ยืมรถไปขับเป็นต้นโดยคดีแพ่งศาลมีคำสั่งรับฟ้องและนัดชี้2สถานหรือสืบพยานโจทก์ในวันที่ 5 มีนาคม ปี 2555 เวลา 9 นาฬิกานอกจากนี้ในวันพรุ่งนี้ค่ะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาทางญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุดังกล่าวพร้อมด้วยวินจักรยานยนต์รับจ้างศาลารอรถประจำทางประตูวิภาวดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนจะร่วมกันทำพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ที่ศาลารอรถประจำทางศาลารอรถประจำทางประตูวิทยาลัย วิภาวดีรังสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตในโอกาสครบรอบ1 ปี การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้จะให้ความเห็นในกรณีที่จะส่งเสนาธิการกองทัพไทยเป็นหัวหน้าคณะฝ่ายไทยนะคะเพื่อทำงานกับกัมพูชาในการปรับกำลังทหารออกจากเขตปลอดทหารตามคำสั่งของศาลโลกค่ะ เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงคนหนึ่งเปิดเผยกับ ThaiPBS ว่าระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้จะพิจารณาให้ความเห็นชอบคณะทำงานร่วมฝ่ายไทยที่มีพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรเสนาธิการกองทัพไทยเป็นหัวหน้าคณะและพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กผู้อำนวยการกองแผนและนโยบายกระทรวงกลาโหมเป็นรองหัวหน้าคณะเพื่อทำหน้าที่ร่วมกับฝ่ายกัมพูชาในการปฏิบัติตามคำสั่งศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกในเรื่องการปรับกำลังทหารจากเขตปลอดทหาร ระหว่างการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC ที่กรุงพนมเปญเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ประชุมมีมติให้จัดตั้งคณะทำงานร่วมเพื่อหารือในรายละเอียดของการปฏิบัติตามคำสั่งของศาลโลกรวมถึงพิจารณาถึงกรอบการทำงานของผู้สังเกตการณ์ที่มีตัวแทนจาก3ชาติคืออินโดนีเซียกัมพูชาและไทยเพื่อทำหน้าที่ในการสังเกตการปรับกำลังทหารตามคำสั่งศาล สักครู่นะคะวันนี้ตอบโจทย์คุณพิญโยไตรสุริยธรรมานั่งคุยกับนักเขียนบรรณาธิการและนักคิด3ท่านนะคะวัย40บวกนะคะเพื่อดูในช่วงก่อนถึงปีใหม่นะคะถึงมุมมองและความคิดของนักคิดนักเขียนค่ะติดตามในช่วงตอบโจทย์สักครู่นะคะช่วงนี้ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ